สวัสดีครับ วันนี้พามาดู วิธีเสริมโครงป้ายฟิวเจอร์บอร์ดนะครับจากบริษัท TP Home นะครับ บริษัทรับสร้างบ้านนะครับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ งานจากทางร้านของเราเองนะครับพ่อตรีเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้จะเสริมเป็นโครงไม้ไผ่นะครับเสริมความแข็งแรงให้แผ่นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพื่อที่ ลูกค้าจะได้ไปมัดใส่กับเสาไฟฟ้านะครับใส่ต้นเสาอะไรพวกนี้นะครับใช้ลวดมัดแบบง่ายๆนะครับมีวิธีทำด้วยนะครับทำแบบง่ายๆนะครับมาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับเตรียมไม้ไผ่ คือไม้ไผ่เนี่ยเราผ่านะครับผ่าแล้วก็เหลานะครับวัดความยาวด้านกว้างด้านยาวนะครับ ผ่าเสร็จแล้วก็เหลาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาวางดามด้านหลังเลยนะครับ ดูกันได้นะครับ อันนี้ทำไม่ยากนะครับงานตัวนี้ง่ายมากเลยครับทางร้านเราก็รับทำนะครับท่านไหนที่ สนใจในการทำงานลักษณะแบบนี้นะครับในงานแบบนี้นะครับหรือจะเป็นโครงป้ายเป็นรั้วเป็นงานตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับเราก็รับทำหมดนะครับ รับตกแต่งรับออกแบบด้วยนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่โครงสร้างหลักนะครับจะวางประมาณนี้นะครับ แต่จะวางไว้ด้านหลังนะครับอันนี้คือผมวางโครงให้ดูเฉยๆนะครับ ทำไม่ยากนะครับง่ายมากนะครับดูเสร็จนี่คือทำได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะวางระยะของไม้ในด้านกว้างก่อนนะครับด้านบนนะครับด้านกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็เย็บด้วยแม็กนะครับแม็กขาคู่นะครับตัวนี้ มีขายตามร้านทั่วไปนะครับหรือถ้าในสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ยิงไปแบบนี้เลยนะครับ ไม้สอดไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็แม็กคู่ยิงไป ยิงให้ครบทั้ง3ซี่นะครับ ตัวนี้ ยิงเยอะก็แน่นเยอะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าจะยิงกี่ลูกนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยให้มั่นใจนะครับให้อยู่ ให้กะว่า โดนลมแล้วไม่หลุดนะครับตัวนี้ตามวิจารณญาณของเราเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับเราจะดามทางด้านยาวนะครับ เข้ามาในเกือบกลางๆนิดนึงนะครับใช้เป็นแม็กปืนลมนะครับยิงตัวนี้ ที่ไม่ดามขอบนะครับเพราะว่าลูกค้า จะ เอาส่วนตรงที่เราดามในส่วนกลางนะครับไปมัดใส่กับเสาไฟ คือช่องว่างด้านกลางนะครับจะ อยู่กับต้นเสาไฟพอดีนะครับต้นเสาไฟต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะใช้เป็นการสอดลวดนะครับผ่าน โครงไม้ที่เราเสริมไปนะครับแล้วก็ ลวดนั้นก็จะไปคล้องนะครับไปกอดอยู่ที่เสาไฟ หรือไม่ก็ต้นไม้ตามที่จะไปติดตั้งนะครับตัวนี้ง่ายๆนะครับติดตั้งก็ง่ายนะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้กันลม เอาไปทำตามได้เลยนะครับท่านไหนที่ไม่มีเวลาทำก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรตาม ID Line ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับข้างบนหน้าจอนะครับ หรือท่านไหนที่สนใจอยากสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรของทาง TP Home ไว้ให้ด้วยนะครับ เรามีลิงก์เกี่ยวกับอุปกรณ์การทำงานไม้ไผ่นะครับด้านล่างนะครับท่านไหนที่สนใจอยากเรียนรู้การทำงานไม้ไผ่ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ